การทดสอบปรมาจารย์วิญญาณอสูรนี่ง่ายกว่าที่คิด แต่ในตอนนี้ฉันเองก็ผ่านการสอบเรียบร้อยแล้ว แปลว่าฉันเองก็อยู่ในการประเมินในเกณฑ์ที่ดี หากมีการประกาศผลขึ้นมา อยากรู้จริงๆว่าจะมีสักกี่คนที่จะตกใจ ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่อูมู่เชี่ยวผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับ เอส เองก็คงไม่อาจที่จะผ่านการทดสอบนี้ได้อย่างแน่นอน ฉันต้องใช้จากประโยชน์จากโอกาสในครั้งนี้เพื่อแสดงให้เหล่ามหาวิทยาลัยใหญ่ๆทุกแห่งนั้นเห็นได้ว่าแม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณอสูรระดับ E เองก็สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ การประเมินสิ้นสุดลงแล้ว ชื่อลินหยวนเพศชายอายุ สิบแปด ปี วิญญาณอสูรที่ปลุกได้ก็คือกิ้งก่าพรสวรรค์ที่ปลุกได้ E-Class การทดสอบความแข็งแกร่งระดับของสัตว์ร้าย สาม ดาว ข้อมูลความแข็งแกร่งที่แสดงให้ผู้คนเห็นมันคือการจำลองการต่อสู้ อาจจะมีข้อผิดพลาดและใช้ได้เฉพาะการอ้างอิงเท่านั้น อายุเพียงแค่ สิบแปด ปี สอง สัปดาห์ในการปลุกวิญญาณอสูรขึ้นมา เขามีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับนายพลอสูรระดับ สาม ดาว พรสวรรค์เช่นนี้น่ากลัวจริงๆ นายได้ผ่านทุกขั้นตอนของขั้นตอนประเมินปรมาจารย์วิญญาณอสูรแล้ว นายรู้หรือเปล่าว่าที่ฉันพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง มันหมายความว่าผมค่อนข้างที่จะทำได้ดีใช่หรือเปล่าครับไม่เพียงแต่จะดีเท่านั้นแหละด้วยความสามารถและความแข็งแกร่งของนายปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยสัตว์ร้ายยานจริงหรือว่าวิทยาลัยสัตว์อสูรปีศาจพวกเขาจะต้องเร่งรีบที่จะมาหาเธออย่างแน่นอน โอ้งั้นจะประกาศผลเมื่อไหร่ครับ หากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็จะเริ่มประกาศผลในช่วงบ่ายอะนะ เขาสงบนิ่งมากหากว่าเป็นคนอื่นแล้วก็คงจะดีใจแล้วแน่แท้ ขอขอบคุณสำหรับผู้คุมสอบทั้งสามท่านนะครับ หากว่าไม่มีอะไรแล้วงั้นผมขอตัว อ่า เดี๋ยวก่อน มีอะไรหรอครับ ทำไมล่ะ พรสวรรค์ที่นายปลุกขึ้นได้เป็นเพียงแค่ระดับ E เท่านั้นล่ะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าในตอนที่นายนั้นปลุกทักษะวิญญาณอสูร หากว่านายพบเจอกับปัญหาอะไรนายสามารถที่จะรายงานฉันได้นะ ฉันพร้อมที่จะแก้ไขให้เธอ ไม่ครับ วิญญาณอสูรของผมน่ะอ่อนแอมากจริงๆ ในตอนครั้งแรกที่ผมปลุกให้มันตื่นขึ้นมา เป็นที่เข้าใจได้ว่าพรสวรรค์ที่ผมปลุกขึ้นน่ะได้เพียงแค่ระดับ E เท่านั้น ดังนั้นผู้ตรวจสอบท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกครับ ท่านผู้ตรวจสอบครับท่านคิดว่าเด็กคนนี้พูดจริงหรือเปล่า เขาไม่ได้แสดงท่าทีว่าเขาโกหกเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจก็คือ ตัวตนของเด็กคนนี้ หลังจากบรรลุผลอันน่าประทับใจแล้ว น่าเยี่ยมยอด แต่เขากลับไม่เย่อหยิ่งหรือว่าใจร้อนหรือว่าหยิ่งพยองแต่อย่างใด ด้วยคุณลักษณะทางนิสัยรวมถึงตัวตนของเขา ในอนาคตฉันว่าเด็กคนนี้จะต้องกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณอสูรที่ทรงพลังอย่างแน่นอน ลินหยวนทางนี้ทางนี้ เป็นยังไงบ้าง เธอผ่านการทดสอบวิญญาณอสูรแล้วหรือยัง แน่นอนว่าฉันสอบผ่านและแน่นอนว่าระดับของฉันก็ค่อนข้างได้จริงด้วย จริงงั้นเหรอ แล้วเธอผ่านได้กี่รอบ เก้ารอบจ้า อ่า นั่นก็ถือได้ว่าสุดยอดแล้ว ฉันไม่ได้คิดเลยนะว่าเธอจะผ่านได้ถึงด่านที่เก้าดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของซูมู่เฉียนจะพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก เธอคงอยากจะรู้ถึงว่าฉันผ่านถึงด่านที่เท่าไหร่อย่างนั้นสินะ เพราะท้ายที่สุดแล้วหากว่าเป็นเพียงแค่วิญญาณอสูรระดับ อี มันก็คงจะยากแหละ หากว่าจะผ่านแต่ละด่าน หากว่าเราบอกเธอไปเธอจะต้องตกใจอย่างแน่นอน ไปกันเถอะหลังจากสอบเสร็จแล้วเราเองก็ไมาจำเป็นต้องกังวลเรื่องสอบแล้ว ไปกันเดี๋ยวฉันคนนี้จะเลี้ยงอาหารเธอในฐานะที่เธอผ่านถึงด่านที่เก้าเอง เอาล่ะงั้นฉันจะกินให้เยอะๆเลยและกินชามใหญ่โตๆด้วย แล้วสาวน้อยเธอจะไปกินร้านไหนอย่างนั้นเหรอ ฉันอยากจะกินร้านอาหารเดียวกับครั้งล่าสุดที่นายพาฉันไปนะ ร้านนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนะ แล้วมันจะพลาดในช่วงที่ประกาศผลหรือเปล่าเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผลลัพธ์เองก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว สิ่งที่โชว์ก็โชว์เพียงแค่การจัดอันดับสำหรับผลงานที่เราสร้างขึ้นก็เท่านั้นแหละ อย่างไรก็ตามหากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ก็คงจะไม่มีใครแหละ ที่จะสามารถทำลายสถิติของฉัน ไปเร็วๆกันเถอะฉันเริ่มหิวแล้ว รู้แล้วนะบ่ายโมงตรงหน้าพระราชวังวิญญาณอสูร ออกไปให้พ้นออกไปให้พ้นฉันคนนี้มาแล้ว ให้ตายซิฉันอยากรู้จริงว่าผู้ชายคนนั้นคือใครกันทำไมจึงมีท่าทีที่หยิ่งผยองขนาดนั้น อูมู่กวนจากมัธยมเฉินไห่มาอันดับหนึ่งของวิญญาณอสูรที่มีความสามารถระดับ เอส เขาคนนี้คือผู้ที่ผ่านการประเมินได้ถึงด่านที่เจ็ดและคะแนนของเขาเองก็ถือได้ว่าเทียบเท่ากับผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่งของปีที่แล้ว แข็งแกร่งมาก ถ้าอย่างนั้นอูมู่กวนเขาก็จะต้องได้อันดับต้นๆของเมืองเจิ้นไห่เลยงั้นสินะ วิญญาณอสูรระดับ เอส นี่ช่างน่ากลัวจริงๆ ผลลัพธ์เช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นเมืองหยานจริง หรือว่าเมืองอสูรปีศาจก็คงจะไม่ง่ายอย่างแน่นอนที่จะทำอะไรแบบนี้ให้ได้ออกมา อย่างที่คาดเอาไว้เลยคนที่โดดเด่นเช่นฉันไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ล้วนแล้วจะต้องกลายเป็นจุดสายตาของผู้อื่นอยู่แล้วสำหรับการประเมินในครั้งนี้ฉันได้เตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่างแล้ว ฉันได้ขอให้พ่อแม่เต็มเงินจำนวนมากเพื่อซื้อเม็ดยาวิญญาณอสูรให้แก่ฉัน ซึ่งมันจะสามารถเพิ่มพลังวิญญาณอสูรให้ฉันได้ถึงจุดสูงสุดในช่วงเวลาอันสั้น ว่าแต่ว่าไอ้เจ้าผู้ชายคนนั้นมันไปไหนแล้วไอ้หลินหยวนคนนั้นน่ะ ยังต้องถามอยู่อีกอย่างนั้นเหรอคนคนนั้นก็เป็นเพียงแค่สวะระดับอีหากว่าคนนั้นกล้ามาจริงๆกล้ามาหาบอสแล้วก็ ผมคนนี้พร้อมที่จะพีตูดให้เลย เป็นเรื่องไร้สาระมากหากว่ามันกล้าปรากฏตัวแล้วก็ฉันคนนี้แหละจะทำกันเตะตูดมาเลย อันนี้จ้าในตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะได้เห็นอะไรตลกตลกแล้วเสียอีก แต่ปรากฏว่าไอ้หมอนั่นเป็นคนขี้ขลาด แม้แต่จะปรากฏตัวออกมาก็ยังไม่กล้า ลืมไปเถอะในเมื่อไอ้หมอนั่นมันหนีไปแล้วงั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไอ้คนขี้ขลาดตลอดชีวิตไปเถอะ ทินหยวนการที่แกออกไปแบบนี้แหละมันคือสิ่งที่ฉันต้องการเป็นอย่างมาก และฉันหวังว่าแกจะไม่กลับมานะ ฉันก็บอกเธอไปแล้วแท้ว่าร้านหมาล่าตรงนั้นน่ะมันไปไกลเป็นอย่างมากเห็นไหมล่ะทีนี้ ไม่เป็นไรนะยังไงซะก็ยังไม่มีการประกาศซะหน่อย <laughs> เฮ้ลินหยวนไอ้สาเลวกล้าได้ยังไงมาปรากฏตรงหน้าฉันพร้อมกับซูมู่เฉวย โอ้ นี่มันไม่ใช่ลินหยวนอย่างนั้นหรอท่าทางผ่อนคลายของนายดูเหมือนว่านายจะทำคะแนนประเมินได้ดีมากเลยสิท่า ก็ไม่นะ อย่างน้อยก็ทำให้ฉันพอใจแหละ ฮ่าฮ่าที่นายบอกว่านายพอใจเพราะว่านายอาจจะสามารถผ่านด่านแรกได้เลยใช่ไหมล่ะ แค่ด่านแรกฉันเกรงว่าไอ้หมอนี่มันคงจะยังไม่ผ่านเลยด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกนายก็อย่าล้อเขาเช่นนั้นสิดีแค่ไหนแล้ว ที่ปรมาจารย์อสูรระดับอีน่ะที่มีความกล้าที่จะเข้ามาประเมินในครั้งนี้ลินหยวนนายยังจำการเดิมพันของเราในวันนั้นได้หรือเปล่า ถ้านายไม่บอกฉันฉันก็คงจะลืมไปแล้วนะเนี่ย ในเมื่อนายทำให้ฉันจำได้นายพร้อมที่จะรับกับผลของการพ่ายแพ้แล้วหรือยังฮะแพ้อย่างนั้นเหรอ ฉันว่าแกมากกว่ามั้งที่จะแพ้ไอ้ขี้แพ้ เริ่มประกาศรายชื่อแล้ว เริ่มประกาศผลการประเมินแล้วทุกคน เรามาดูกันเถอะว่าใครคนไหนทำได้สูงที่สุด มาดูกันว่าที่หนึ่งจะเป็นใคร อันดับหนึ่งของปีนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นฉันเซ่อันดับที่สามอูมู่เฉียนฮะ อะไรเป็นไปได้ไง เรานี่นะ ได้อันดับที่สามอย่างนั้นเหรอ อันดับที่สองซูมู่เฉวยผ่านได้ถึงด่านที่เก้า อันดับที่สองคือซูมู่เฉวยเธอผ่านได้ถึงด่านที่เก้าฉันไม่คาดคิดเลยว่าพรสวรรค์ของซูมู่เฉวยจะแข็งแกร่งกว่าฉัน ไม่ไม่สิถ้าซูมู่เฉวยได้เพียงแค่ที่สองแต่กลับทำได้ถึงด่านที่เก้างั้นอันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งจะผ่านถึงด่านไหนและเขาคือใคร ลินหยวนพูดไปถึงด่านสุดท้ายเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวที่สามารถเอาชนะด่านที่สิบได้ ลินหยวนงั้นเหรอ เป็นไอ้หมอนั่นได้ยังไง ด้วยพรสวรรค์ระดับอีของไอ้เจ้าหมอนั่นมันจะสามารถผ่านไปถึงด่านที่สิบได้ยังไงกัน ลินหยวนคนนี้คือใครงั้นเหรอทำไมดูเหมือนว่าเขาแข็งแกร่งจัง สามารถผ่านไปถึงด่านที่สิบเลย ฉันจำได้ว่าการประเมินจะมีทั้งหมดสิบด่าน งั้นก็หมายความว่าไอ้หมอนั่นมันเคลียร์หมดเลยนะสิ ฉันไม่รู้เลยว่าเขาคนนี้ปลูกวิญญาณอสูรแบบไหนขึ้นมา แต่ดูท่าว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งมากอย่างแน่นอน นี่แหละคือม้ามืดประจำปีนี้แม้แต่วิญญาณอสูรระดับ เอส เช่นซูมู่เชเว่รวมถึงอูมู่เฉวยเองก็มิอาจที่จะเอาชนะได้ ไม่จำเป็นต้องประเมินไม่ไกลหรอกซูมู่เฉวยฉันว่าเธอก็แข็งแกร่งเช่นกันนะ เธอสามารถไปถึงด่านที่เก้าเลย แต่น่าเสียดายที่มีปีศาจที่เหนือกว่าเธอปรากฏตัวก็เท่านั้น แต่หากว่านายต้องการที่จะล้อเลียนนะ ฉันแนะนำให้ล้อเลียนอูมู่เฉวยมากกว่า ในตอนแรกที่ยังไม่มีประกาศนะ ฉันเห็นเขาอวดดีไปอย่างมาก แต่ดูสิผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเขาได้เพียงแค่อันดับที่สาม ฉันก็บอกไปแล้วนะ หากว่าแพ้ก็โปรดทำตามสิ่งที่เดิมพันด้วย คริสตัลวิญญาณอสูรระดับต่ำนายจะกินแบบไม่แห้งหรือว่าต้องการเครื่องปรุงรสล่ะ เขาได้หรอคืออันดับที่หนึ่งลินหยวนนะ ว้าวเจ้าจ้า อันดับของลินหยวนสูงกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าแปลกใจทำไมตอนที่ฉันบอกผลลัพธ์กับเขา เขาไม่แปลกใจเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันนั้นต้องการที่จะถามก็คือ ลินหยวนเขาทำได้ยังไง มันเป็นไปบ่ได้ เจ้าไร้ประโยชน์ที่มีเพียงแค่พรสวรรค์ระดับอีจะไปไกลขนาดนั้นได้ยังไง แกโกงใช่ไหม อะไรนะ อูมู่กวนบอกว่าลินหยวนคนนั้นโกงอย่างนั้นเหรอ โกงจริงหรือเปล่าเนี่ย หากว่าเขาโกงแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ แบบนี้มันโกงกันชัดๆไม่เอานะเว้ยหากว่าโกงน่ะ อะไรกันอันดับหนึ่งเขาโกงอย่างนั้นเหรอ นั่นมันซูมู่เฉวยไม่ใช่เหรอ ซูมู่เฉวยผู้ที่ได้อันดับที่สองเธอก็อยู่ตรงนั้นด้วย โกงงั้นเหรอ นี่นายคิดว่าเพื่อเอาชนะนายแล้วฉันต้องโกงเลยงั้นเหรอ งั้นนายจะบอกว่านายไม่ได้โกงอย่างนั้นหรอ แต่พรสวรรค์ของสัตว์อสูรของนายที่ปลุกได้คือระดับ E นะ ระดับ E จะไปได้ไกลขนาดนั้นเชียวเหรอ วิญญาณอสูรระดับ E นี่ไม่ใช่วิญญาณอสูรที่อ่อนแอที่สุดงั้นเหรอ ใช่ ให้ตายสิจะเป็นไปได้ยังไงที่เขาจะผ่านไปถึงด่านที่สิบนะ อย่าบอกนะว่าเขาโกงจริงๆนะ อย่างไงก็ตามอย่าได้ลืมเชียวล่ะว่านั่นเป็นเพียงแค่โลกจำลองของการต่อสู้เป็นแบบสมบูรณ์เลย และไม่สามารถที่จะนำสิ่งของจากโลกภายนอกเข้าไปได้นะ อู้อู้อู้โดนสงสัยแล้วแฮะ แล้วใครบอกล่ะว่าวิญญาณอสูรระดับ E ไม่สามารถที่จะผ่านด่านการทดสอบได้ และตามข้อมูลเองก็ฉันก็ไม่เคยอ่านเจอนะ ลินหยวนแกอย่าเพิ่งภาคภูมิใจกับกลโกงของแกไปเลย การทดสอบในครั้งนี้ฉันจะรายงานต่อศาลตุลาการอย่างแน่นอน ฉันต้องฉีกกระชากใบหน้าจอมปลอมของแกออกมาให้ได้ ศาลตุลาการอย่างนั้นเหรอ หากว่าผู้เข้าร่วมในการประเมินของสัตว์อสูรคนไหนต้องการที่จะเรียกร้องคู่ต่อสู้ของเราสามารถที่จะรายงานไปที่ศาลตุลาการได้นะ แต่อย่างไรเสียการจะรายงานแบบนี้ ฉันเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากแหละนะ ถ้านายทำแล้วชอบใจก็เชิญทำไปเลย ฉันไม่ว่าอะไรหรอก แต่อย่างไรเสียหากว่าพิสูจน์มาแล้วฉันบริสุทธิ์ หวังว่านายจะยังทำตามข้อตกลงของเรานะ แก ไอ้ยอมบ่ได้ ไอ้ยอมบ่ได้จริงๆ คนเช่นนี้ทำไมจึงได้ระดับ เอส นะนั่นท่านผู้ตรวจสอบ ตามที่คาดเอาไว้เลยว่าปรมาจารย์วิญญาณอสูรระดับลอร์ดมีแรงกดดันที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก ปรมาจารย์วิญญาณระดับลอร์ดงั้นเหรอ เขาคือผู้ตรวจสอบเจ้าใช่ไหม ฉันได้ยินมาว่ามีพิโรธโลกาของเขานะเข้าสู่อาณาจักรลอร์ดระดับเจ็ดดาวแล้ว โอ้พระเจ้าหากว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงแล้วก็เขาถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ระดับลอร์ดที่แข็งแกร่งที่สุดในพื้นที่แห่งนี้เลยนะเซ่เขาคือปรมาจารย์วิญญาณอสูรที่เป็นอัจฉริยะจากเมืองเจิ้งไห่ของเรา เข้ามาที่นี่ในวันนี้เพื่อที่จะมาทำหน้าที่ของผู้ตรวจสอบ เมื่อกี้ใครเป็นคนบอกว่าจะยื่นเรื่องต่อศาลตุลาการของศาลาวิญญาณอสูรผู้ที่ต้องการยื่นเรื่องไปยังศาลตุลาการคือผมเองครับ เพราะว่าผลลัพธ์ของลินหยวนที่ออกมานั้น มันไม่สมเหตุสมผล ผมรู้ว่าเขาปลุกปรมาจารย์วิญญาณอสูรได้เพียงแค่ระดับ E แต่ผลลัพธ์ที่เขาประเมินในครั้งนี้ผ่านได้ถึงสิบด่าน เรื่องแบบนี้มันไม่น่าเชื่อเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องในครั้งนี้ผมต้องการให้ศาลาวิญญาณอสูรอธิบายเรื่องนี้อย่างสมเหตุสมผลให้ทราบด้วย เป็นเรื่องที่พอดีมาก เพราะว่าผู้ที่ทำการจับตาดูการทดสอบของลินหยวนในครั้งนี้คือฉันเอง แต่ฉันก็ไม่เห็นจุดที่ผิดปกติตรงไหนเลยนะ หรือว่านายน่ะสงสัยว่าฉันให้ความช่วยเหลือในการโกงของเขางั้นเหรอ ผู้ตรวจสอบเจ้าคือความภาคภูมิใจของเมืองเจิ้นไห่ของเรา แน่นอนอยู่แล้วว่าผมไม่กล้าสงสัยคุณเลยแม้แต่น้อย แต่อย่างไรเสียวิญญาณจิ้งจกของไอ้ลินหยวนน่ะก็เป็นเพียงแค่พรสวรรค์ระดับ E class ผมเชื่อว่าทุกคนในปัจจุบันย่อมรู้ดีว่าพรสวรรค์ระดับ E ที่ผมต้องการที่จะสื่อมันหมายความว่ายังไง ลินหยวนสามารถผ่านทั้งสิบด่านได้อย่างไร ทั้งๆที่เขาสามารถปลูกทักษะวิญญาณอสูรได้เพียงแค่ระดับ E เท่านั้น ดังนั้นอย่างน้อยๆผมคิดว่าผู้ตรวจสอบเจ้าคุณควรจะปล่อยคลิปวิดีโอของลินหยวนในตอนที่ทำการทดสอบให้เป็นสาธารณะ ใช่ๆเราต้องการรู้เช่นกันว่าเขาทำได้ยังไง ฉันเสียใจฉันไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลการสอบของปรมาจารย์อสูรได้หรอกนะ ผู้ตรวจสอบทุกคนไม่มีคุณสมบัติพิเศษที่จะเปิดเผยข้อมูลของผู้เข้าทดสอบ หากว่าไม่มีเรื่องผิดปกติอะไร เนื่องจากวิดีโอการต่อสู้ของหลินหยวนไม่สามารถที่จะเผยแพร่ได้ งั้นเราก็ต้องใช้วิธีอื่นในการตรวจสอบงั้นสินะครับ ลองพูดมาดูสิ นั่นก็ให้หลินหยวนมาต่อสู้กับผมสิครับ หากว่าเขาสามารถเอาชนะผมได้งั้นก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเขาสามารถผ่านทุกด่านได้อย่างไม่มีปัญหา แต่หากว่าเขาแพ้ขึ้นมาผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือ เจ้านี่น่ะมันโกงอย่างแท้จริง อูมู่เฉวยกำลังจะตบหน้าหลินหยวนแล้วทุกคนรอดูกัน เจ้านี่มันช่างน่ารังเกียจเสียจริง ทำการฉีกหน้านายเพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ผู้คนในพื้นที่สาธารณะ ได้อยู่แล้ว เด็กคนนี้เราเห็นเจตนาได้อย่างชัดเจนว่าเขาเพียงแค่ที่จะหาโอกาสในการเอาชนะคุณเพื่อพิสูจน์ว่าคุณนั้นอ่อนแอกว่าเขาและคุณเป็นเพียงแค่ขยะ แล้วไม่ใช่มันเป็นเรื่องดีหรือไง เราจะได้ระบายความแค้นเก่าๆไปด้วยเลย ผู้ตรวจสอบเจ้าครับการท้าทายของซึ่งกันและกันเองคงจะไม่ละเมิดข้อตกลงของสามปรมาจารย์อสูรหรอกใช่ไหมครับ นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามหากว่าจะทำการประลองเราก็จำเป็นต้องยืนยันทั้งสองฝ่าย ลินยวนจะรับการท้าทายของอูมั่วกวนหรือเปล่านะ เรื่องราวมันก็มาถึงขั้นนี้แล้วมันก็ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคำยินยอมของลินยวนอยู่แล้วล่ะพอใจไม่พอใจเขาต้องประลองอยู่แล้ว หากว่าลินยวนปฏิเสธขึ้นมาก็มันจึงข้อพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัดว่าเขาทำการโกงยังไงล่ะ เอาไงนายจะสู้หรือเปล่า หากว่านายไม่อยากจะสู้นายสามารถที่จะปฏิเสธได้นะ หากว่ามีใครคนหนึ่งมายั่วยุเธอ และทำการอดทนแบบนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ จนกว่าเราจะสั่งสอนอีกฝ่ายให้มันหลาบจำ ฉันยอมรับการต่อสู้ในครั้งนี้ โอ้พระเจ้าเขายอมรับจริงๆอย่างนั้นหรอ วิญญาณอสูรคลาส S กับวิญญาณอสูรคลาส E ฉันไม่เคยเห็นการประลองแบบนี้มาก่อนเลย แต่ด้วยระดับของที่เขาแตกต่างกันในขนาดนี้ ฉันว่าลินยวนเขาคงจะถูกอัดฝ่ายเดียวอย่างแน่นอน แต่อย่างไรเสียลินยวนเขาก็เป็นบุคคลแรกของเมืองจันไห่ของเรานะที่ผ่านครบทั้งสิบด่านนะผลลัพธ์ยังไงซะมันก็ยากที่จะคาดเดาอยู่ดี พูดตามตรงนะ ฉันไม่คิดว่าการต่อสู้เป็นสิ่งที่จำเป็นหรอก เพราะคนหนึ่งก็เป็นอันดับที่หนึ่งอีกคนก็เป็นอันดับที่สามทั้งสองต่างก็เป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดีของเมืองเจิ้นไห่ อย่างไรเสียนี่ก็เป็นเพียงแค่การต่อสู้เล็กๆน้อยๆหวังว่าจะไม่เอากันถึงชีวิตนะ นายน่ะยังไงก็ตามฉันก็บอกนายไปแล้วนะ ว่าการประเมินของหลินหยวนที่ผ่านทุกด่านได้ เพราะไม่ใช่การโกงนะ ทำไมพวกเขาทั้งสองเอาแต่ลำเอียงไปทางหลินหยวนกัน ไอ้หลินหยวนบ้านี่มันมีอะไรดีหรือไงกันหาอยากรู้จริงๆ ในเมื่อเขาไม่ได้โกงก็ต้องให้สู้กับผมสิครับผู้ตรวจสอบเจ้าอย่างไรก็ตาม ผมก็ต้องขอให้คุณเป็นพยานในการประลองในครั้งนี้ เดี๋ยวผมจะทำการฉีกกระชากหน้ากากของไอ้สาเลวนี่เอง ผมจะให้ท่านนั้นได้เห็นความจอมปลอมของมัน หากว่าเป็นเช่นนั้นพวกนายสามารถที่จะประลองกันบนเวทีศาลาวิญญาณสัตว์อสูรได้เลย หากว่าใครอยากดูก็ตามมาได้เลยนะ ณ เวทีประลองศาลาวิญญาณอสูร หากว่าทั้งสองฝ่ายพร้อมก็สามารถสู้กันได้เลยนะ อย่างไรเสียก็หวังว่าจะให้ฉันอธิบายเรื่องกฎก่อน การต่อสู้ในครั้งนี้ก็เป็นเพียงแค่การกระชับมิตรเท่านั้นพวกคุณทั้งสองไม่ได้รับอนุญาตให้เอากันถึงชีวิต อย่างไรก็ตามหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ การต่อสู้ก็ถือได้ว่าเป็นการสิ้นสุด ในระหว่างการต่อสู้ไม่อนุญาตให้ใช้สิ่งของภายนอกแม้แต่อย่างเดียว หากว่าผู้ใดฝ่าฝืน คนนั้นก็ถือว่าจะถูกปรับแพ้ทันที เข้าใจกันใช่ไหม ทราบแล้วครับ เอาล่ะงั้นฉันขอประกาศว่าการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว นายคงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่านาย ฉันเองก็ไม่คิดเช่นกันว่าเรื่องมันจะไปไกลขนาดนี้หากว่านายยอมรับความพ่ายแพ้ตั้งแต่แรกแล้วก็ บางทีฉันอาจใจดีอาจจะลดอาหารของแกให้กินน้อยกว่าที่ควรก็ได้ ท้ายที่สุดแล้วฉันคิดว่าหากว่าให้นายกินไปมันก็สิ้นเปลืองเปล่าๆ นายนี่วอนหาที่ตายมากหลอมรวมวิญญาณอสูร ช่างเป็นสัตว์อสูรที่น่ากลัวจริงๆ ราชาโครงกระดูกของสัตว์เลื้อยคลานความยาวของเขาน่าจะมีถึงห้าเมตรเลยใช่ไหมนั่น นี่นะเหรอคือพรสวรรค์ระดับ เอส นะพรสวรรค์และความน่ากลัวของเราเพียงแค่เรามองด้วยตาเปล่าเราก็มองเห็นได้ถึงพลังมหาศาลของเขาแล้ว ก็คงที่จะคู่ควรล่ะนะที่เขาได้ถึงอันดับที่สามของขั้นการประเมิน ดูความแข็งแกร่งของเขาสิช่างน่าหวาดหวั่นเป็นอย่างยิ่ง ไอ้สาแล้วดูแกสิแม้แต่จะหลอมรวมวิญญาณอสูรแกยังไม่มีปัญญาทำเลย ใช่แล้วทำไมเขาไม่หลอมรวมวิญญาณอสูรล่ะ วิญญาณอสูรระดับ E สามารถเอาชนะวิญญาณอสูรระดับ S ได้ถึงสองคน เขาคงจะไม่โกงจริงๆหรอกใช่ไหม วิญญาณอสูรของลินหยวนเป็นเพียงแค่กิ้งก่าดำตัวน้อยระดับ E แม้ว่าเราจะไม่รู้ก็ตามว่าเขาผ่านด่านทั้งสิบรอบได้ยังไง อูโม่เฉวยเขาถือได้ว่าเป็นตัวอันตรายสำหรับลินหยวนหากว่าผู้ทดสอบเจ้าไม่ทำอะไรแล้วก็ฉันคนนี้แหละจะทำเอง แม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินเสียงฉันนะ แต่ฉันขอบอกเอาไว้เลยว่าลินหยวนนะไม่มีทางแพ้ไอ้หมอนั่นอย่างแน่นอน เนื่องจากว่านายต้องการให้ฉันทำการหลอมรวมวิญญาณอสูร งั้นฉันจะเติมเต็มความปรารถนาของนายเอง หลอมรวมวิญญาณอสูร นี่นะเหรอคือวิญญาณอสูรระดับ E นี่มันบ้าไปแล้ว นี่มันเป็นไปไม่ได้วิญญาณอสูรระดับ E ทำไมมันจึงได้มีการเติบโตที่รวดเร็วขนาดนี้ หากว่าวิญญาณอสูรระดับ E ต้องการพัฒนาขึ้นนายมีปัญหาอะไร ใครเป็นคนที่กำหนดล่ะว่าวิญญาณอสูรระดับ E จะต้องอ่อนแอกว่าวิญญาณอสูรระดับ S